สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเจี๊ยบพาเที่ยวนะคะ ชวนเพื่อนมาทำบุญนะคะ แล้วก็ชวนเพื่อนๆที่ติดตามรายการเนี่ยมาทำบุญกันที่วัดโกรกกรากจังหวัดสมุทรสาครนะคะ วัดนี้เป็นวัดเก่าแก่นะคะ ที่มีความพิเศษมากเลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย เจี๊ยบก็ได้มา ปล่อยปูนะคะ ที่ สถานที่ปล่อยปูชายเลนโคกขามสมุทรสาครนะคะ หรือศูนย์เรียนรู้และปฏิบัติการอนุรักษ์ ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมหาชัยนะคะ ซึ่งที่นี่นะคะคืออ่าวไทยใกล้ปากแม่น้ำท่าจีนนะคะ ซึ่งการปล่อยสัตว์ทะเลที่นี่นะคะ นอกจากจะได้บุญแล้ว ยังเป็นการคืนชีวิตให้กับธรรมชาติอีกด้วย แล้วก็ทำให้เจี๊ยบกับเพื่อนๆนะคะ รู้สึก ดีมากๆเลยที่มีโอกาสได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเพิ่มชีวิตให้กับท้องทะเลนะคะ หากว่าเพื่อนๆถ้ามีโอกาส ได้มาเที่ยวที่สมุทรสาครนะคะ นอกจากทำบุญแล้วเนี่ย อยากให้ลองมาปล่อยสัตว์น้ำที่นี่กันดูนะคะ แล้วก็บรรยากาศที่นี่นะคะ มีความเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะที่ไปนะคะเป็นวันที่ฝนตกด้วย นะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่น้ำทะเลขึ้นนะคะ เราก็มีโอกาสได้ ปล่อยน้องคืนสู่ทะเลเนี่ยรู้สึกดีมากเลยนะคะ ไว้มาดูกัน EP หน้าว่าเจี๊ยบจะไปที่ไหน บ๊ายบาย